I never.
มื้อนี้บ่นนคิดว่ามื้อนี้ท้องฟ้าก็เปิดนะครับ ท้องฟ้าจะน่าจะเปิดนะครับ เริ่มมีเค้าโครงเค้าลางแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ คอมเมนต์บ่ขึ้นให้ให้ให้แม่กดรูปหัวใจหรือกด เอ่อสติกเกอร์นะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นครับแชร์แล้วครับกำลังส่งกำลังใจไปยี่สิบเจ็ดเจอกันวสันแม่เกษรานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่บ้านโนนสะแบงครับ สวัสดีแม่สายลุงพี่น้องป้องปายที่ตื่นตื่นแต่เช้านะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับแม่นิชยทุ่มแม่สุนีนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ ระบบ ยังบ่ได้ลงลงเบิดเด่นนะครับ ยังมีอะไรที่มันตื่นตา แปลกกว่านี้อีกนะครับ เพราะยัง ยังยังยังบ่แล้วเบิดนะครับ ในส่วนของเวทียังตกแต่งประดับอยู่นะครับ ในกลุ่มปิดก็สามารถซื้อได้เรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นรถ อ่ามิก กินข้าวแต่เช้าแต่ลูก
ยังไม่นอนค่ะ
โอ้โห ฮะมันเรามาดูครัวมาอยู่ครัวดีกว่านะครับหนึ่งข้าวแต่เช้าแล้ว แม่ครัวกำลังของแล้ว กำลังใจครับ ขอบคุณครับ สวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านครับ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพิ่นว่าแม่รัต แม่รัฐาพร แม่สมรครับ แม่อุไร แม่สุนทรีเพิ่นมาตื่นก่อนได้งานหลายได้แม่ตื่นสายได้งานน้อยอีหลีนะครับ ในส่วนของมื้อนี้บ่นนก็สิเก็บนะ เก็บของ เก็บอุปกรณ์บ่สิเป็นหม้อแหกแตกโปะนะครับ ขึ้นรถนะครับ มื้ออื่นอยู่ที่บขสสาม เมืองขอนแก่นนะครับ งานชมฟรีนะครับบ่ายสองฮอดเที่ยงคืนนะครับ ที่บอนนเบิงในหน้าเพจของเสน่ห์อีสาน นะครับเพิ่นจัดเมื่อคืนเป็นของประถมบันเทิงศิลป์นะครับ มื้อนี้เป็นสาวน้อยนะครับ มื้ออื่นก็สิเป็นใจเกินร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาเปิดวงที่บ้านพักในวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็วางศิลาฤกษ์นะครับ สร้างอุโบสถเรียบร้อยแล้วยี่สิบแปดอยู่ที่อำเภอกุดข้าวปุ้นยี่สิบเจ็ดอำเภอ เอ่อยี่สิบเก้าอยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สวัสดีแม่ทัศพรนะครับ แม่นภาพร ฝนตกเด้แม่ตอนนี้ฝนตกสวัสดีบ่าวนนท์สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องจะสองร้อยท่านแล้วอย่าลืมกดแชร์ครับแม่เวลาบ่าวนนท์ไลฟ์สดนะครับว่าสิเป็นเพจครัวหรือเพจคณะนะครับก็อย่าลืมไลฟ์สดเพื่อที่ได้เบิ่งพร้อมกันนะครับบางคนก็โอ้ยังบ่ทันฮู้อยู่บ่าวนนท์มานะครับอ้ายโทรมานะครับเดี๋ยวบ่าวนนท์พานางมานั่งเว้าอ้ายโทรอ้ายอ้ายโทรนำตั้งแต่วันที่สิบเก้า
นนเอาปืนไม่แม่กินเนี่ย
จะได้ไป